อร่อยไหม
อร่อย เข้ามือมาหน่อยเข้ามือมาหน่อย
เดี๋ยวก่อน
อร่อยไหมโรคตัง โรคตังกินฮอทดอก อร่อย
แอคก่อน นั่งลงแอค อีกบาทนึง
อร่อยไหม อร่อยที่สุดเลย เธอกินฮอทดอกลมควันเหรอ ฉันยังไม่ได้กินเลย
อร่อยนะแม่มึงไม่บอก
อร่อยใช่ไหม
แอคแม่ แอค แอคแล้วก็ทานขี้มูกใส่กูน้ำ
ทุกครั้งที่ออกไปตลาดจะต้องมี ติดไม้ติดมือกลับมานะทุกคน
เหลือนิดนึง
แฮชแท็ก ทำได้ทุกอย่างเพื่อของกิน <laughs>
หอมก่อน
เรียบร้อย
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
โบเบค่ะ มือมาเอามือ หมดแล้วโบเบ
เธอไม่มีอันกินฉันก็ <laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ